Harry, where we going? Harry, say bye bye. สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองคนแม่ลูกอีกแล้วนะคะ เราจะไปเดินตลาดนะบาวูดสแควร์ค่ะ เราขับรถกอล์ฟจากบ้านเราไปก็ประมาณ How far we get there? About 20 minutes. ประมาณ 20 นาทีกว่าๆค่ะ จากบ้านดำน้อยไปถึงบาวูดสแควร์ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาชมวิวรอบๆเมือง หรือจะเรียกว่าหมู่บ้านที่พวกเราอยู่กันไปด้วยนะคะ ระหว่างทางที่เรา ก็หมู่บ้านที่ดำน้อยอยู่นะคะ ก็เรียกว่าเมืองนี้เป็นเมืองวัยคนเกษียณนั่นเอง ซึ่งเมืองนี้จุดเด่นก็คือเหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นกอล์ฟเนาะเพราะว่าเขาก็จะมาซื้อบ้านกันในนี้ แล้วก็มีสนามกอล์ฟรายรอบเลยค่ะ ทุกๆวิลล่าเนาะก็จะมีสนามกอล์ฟด้วย แล้วก็พ่อดำน้อยเขาก็ชอบเล่นกอล์ฟแล้วก็ยังมีสนามพวกสนามเทนนิสสนามพิกเกิลบอลสระว่ายน้ำเนาะก็คือมีโปโลด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีให้คนที่อยู่ในหมู่บ้านได้ใช้บริการค่ะ คนในเมืองนี้เขาก็จะสัญจรกันด้วยรถกอล์ฟเป็นส่วนใหญ่ก็คือสามารถขับรถกอล์ฟไปทั่วทุกพื้นที่ในเมืองนี้เลยค่ะทุกคน I think we will get so fish. โอ้โอ <laughs> อันนี้ร้านขายปลานะคะ เรามาซื้อปลากัน ร้านอาหารประจำของครอบครัวเรานะคะ เดี๋ยวเราไปสำรวจต้นไม้กันค่ะทุกคน มีขายผักสดด้วยนะคะ เรามองหาร้านดำน้อยนะคะ เสื้อผ้าดำน้อยแต่ว่าเราหาไม่เจอ กลับบ้านไปทำมื้อกลางวันกันต่อค่ะ ทุกคนนี่ดำน้อยเฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ สถานีรถดับเพลิงนะคะ ตรงนี้ก็ประจำหมู่บ้าน วันนี้อากาศดีมากก็คืออากาศเย็นๆหนาวๆแหละ แต่ว่าถ้าเราอยู่กลางแดดก็จะอากาศดีมากๆเลย โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเราสองแม่ลูกนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย